สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาคุณเดินทางเข้าไปในป่าลึกของประเทศไทยสู่หมู่บ้านเล็กๆของชนเผ่าพื้นเมืองที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางเงาไม้และสายหมอกคุณจะได้พบกับเรื่องราวที่ทั้งชวนตะลึงและงดงามราวกับภาพฝันเรื่องของชายวัย 40 ชื่อเพชรชายพื้นเมืองที่มีเสน่ห์ลึกลับและหญิงสาวชาวไทย2คนน้องและใหม่ผู้ที่มีความงามราวกับดอกไม้ป่าทั้งคู่ตั้งครรภ์ในเวลาเดียวกันโดยมีเพชรเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวเรื่องนี้อาจทำให้หัวใจคุณเต้นแรงหรือบางทีคุณอาจจะรอดชีวิตจากความตื่นเต้นนี้ไม่ไหวก็ได้เพราะฉะนั้นก่อนที่ ราจะเริ่มวิดีโอนี้ขอให้คุณกดไลค์วิดีโอและกดติดตามช่องด้วยนะคะแต่เฉพาะถ้าคุณรักในสิ่งที่เราทำที่นี่จริงๆค่ะอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยู่ที่ไหนและตอนนี้เป็นเวลากี่โมงที่เมืองของคุณ คุณยืนอยู่ที่ขอบหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายปกคลุมด้วยหมอกยามเช้าแสงแดดสาดส่องลอดใบไม้ลงมาเป็นลำแสงอ่อนๆบนพื้นดินหมู่บ้านนี้เป็นของชนเผ่าลาหูกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายท่ามกลางขุนเขาบ้านเรือนทำจากไม้ไผ่และใบตองแห้งกลิ่นควันจากเตาฟืนลอยอบอวนในอากาศคุณมองเห็นผู้คนในชุดผ้าทอมือสีสันสดใสเดินไปมาด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรเด็กๆวิ่งเล่นสุนัขเห่าครอมและเสียงไก่ขันดังเป็นระยะระยะทุกอย่างดูสงบสุขราวกับภาพวาดแต่ในความเงียบสงบนี้มีเรื่องราวที่กำลังก่อตัวขึ้นเรื่องราวที่ทั้งหวาน ซึ้งและชวนให้ใจสั่น คุณเดินตามทางดินแคบๆเข้าไปในหมู่บ้านสายตาของคุณถูกดึงดูดไปยังชายคนหนึ่งเขายืนอยู่หน้าเรือนไม้ไผ่หลังเล็กเพชรอายุ 40 ปีใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นแต่ในแววตานั้นมีบางอย่างที่ลึกลับและดึงดูดใจผิวของเขาคล้ำจากแสงแดดดวงตาคมกริบราวกับสามารถมองทะลุจิตใจผู้คนได้เขาสวมเสื้อผ้าทอมือสีน้ำเงินเข้มรอบคอมีสร้อยที่ทำจากลูกปัดไม้และเปลือกหอยเล็กๆเพชรไม่ใช่คนธรรมดาเขาคือผู้นำทางจิตวิญญาณของหมู่บ้านคนที่ทุกคนในชุมชนเคารพและพึ่งพาเมื่อเผชิญกับปัญหาเขามีความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรการทำพิธี รมและเรื่องราวของปู่ย่าตายายที่เล่าต่อกันมา คุณสังเกตเห็นว่าเพชรไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวข้างกายเขาคือหญิงสาว2คนที่สวยสะดุดตาคนแรกคือน้องอายุ 23 ปีผมยาวสีดำขลับถักเป็นเปียหลวมๆใบหน้าของเธอหวานละมุนราวกับนางในวรรณคดีดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาเธอสวมชุดพื้นเมืองสีแดงที่มีลายปักอย่างประณีตน้องเป็นคนที่ร่าเริงชอบร้องเพลงพื้นบ้านและมักจะช่วยเหลือชาวบ้านในการเก็บเกี่ยวผลไม้ป่าอีกคนคือใหม่อายุ 25 ปีเธอมีความงามที่แตกต่างออกไปใบหน้ามีความคมเข้มดวงตาเรียวเหมือนใบหลิวและรอยยิ้มที่ชวนให้รู้สึกถึงความลึกลับใหม่สวมชุดสี เขียวมะกอกผมของเธอถูกมัดเป็นมวยสูงเธอเป็นคนเงียบขรึมชอบทำงานฝีมือเช่นการทอผ้าและการทำเครื่องประดับจากวัสดุธรรมชาติ ทั้ง3คนนี้ยืนอยู่ด้วยกันแต่มีความรู้สึกบางอย่างในอากาศที่ทำให้คุณหยุดมองความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาดูซับซ้อนเกินกว่าที่ตาจะเห็นคุณรู้สึกได้ถึงสายตาที่น้องและใหม่มองเพชรมันไม่ใช่แค่ความเคารพที่ชาวบ้านมีต่อผู้นำมันเป็นแววตาของความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่านั้นคุณเริ่มสงสัยว่ามีอะไรเกิดขึ้นระหว่างพวกเขาแต่ในตอนนี้คุณยังไม่รู้เรื่องราวทั้งหมด เมื่อคืนที่ผ่านมาหมู่บ้านนี้เพิ่งจัดงานเทศกาลประจำปีเพื่อเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวทุกคนมารวมตัวกันรอบกองไฟขนาดใหญ่เสียงกลองดังก้องเสียงขลุ่ยไม้ไผ่ลอยละลิ้วในอากาศเด็กๆเต้นรำผู้เฒ่าผู้แก่เล่านิทานโบราณและหนุ่มสาวจับคู่กันร้องเพลงรักคุณเห็นภาพในหัวของเพชรนั่งอยู่ใกล้กองไฟแสงไฟส่องสะท้อนบนใบหน้าของเขาเขากำลังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณแห่งป่าให้ทุกคนฟังเสียงของเขานุ่มนวลแต่ทรงพลังชาวบ้านนั่งล้อมวงตกอยู่ในภวังค์จากคำพูดของเขา น้องและใหม่ก็อยู่ที่นั่นพวกเธอนั่งอยู่ไม่ไกลจากเพชรน้องหัวเราะคิกคักเมื่อเพชรเล่าถึงส่วนที่ตลกของเรื่องขณะที่ใหม่เพียงยิ้มเล็กๆมองเพชรด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหมายคุณเริ่มรู้สึกถึงเคมีบางอย่างระหว่างทั้งสามคนนี้มันเหมือนกับสายลมที่พัดผ่านใบไม้ไม่มีใครมองเห็นแต่ทุกคนรู้สึกได้คุณอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นหลังจากกองไฟมอดดับลงและทำไมทั้งน้องและใหม่ถึงดูสนิทสนมกับเพชรมากกว่าคนอื่นๆเมื่อคุณเดินเข้าไปใกล้คุณได้ยินบทสนทนาของพวกเขาเพชรกำลังพูดถึงพิธีกรรมที่จะจัดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพื่อขอพรจากวิญญาณแห่งขุนเขาให้หมู่บ้านมีฝนตกต้องตามฤดูกาลน้องถามเขาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความอยากรู้พี่เพชรคะพิธีนี้ต้องใช้ดอกไม้ป่าชนิดไหนบ้างคะเพชรยิ้มแล้วตอบว่าต้องเป็นดอกบัวป่าสีขาวบริสุทธิ์เหมือนใจของคนที่รักอย่างจริตงงใจคำตอบของเขาทำให้น้องหน้าแดงเล็กน้อยส่วนใหม่ที่นั่งเงียบๆมองเพชรด้วยสายตาที่ลึกซึ้งคุณรู้สึกได้ว่าในคำพูดของเพชรมีความหมายที่มากกว่าการพูดถึงดอกไม้ คุณเริ่มจินตนาการถึงชีวิตของเพชรเขาเติบโตในหมู่บ้านนี้เรียนรู้วิถีชีวิตจากพ่อแม่และผู้อาวุโสเขาเคยเดินทางออกจากหมู่บ้านไปทำงานในเมืองใหญ่เมื่อตอนหนุ่มๆแต่สุดท้ายเขาก็เลือกกลับมาที่นี่เพราะหัวใจของเขาอยู่ที่ป่าเขาและผู้คนในชุมชนเพชรเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษในการเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกันไม่ว่าจะด้วยคำพูดการกระทำหรือเพียงแค่รอยยิ้มของเขาเขาเหมือนแสงสว่างที่ส่องนำทางให้กับหมู่บ้าน ส่วนน้องและใหม่นั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงน้องเกิดและเติบโตในหมู่บ้านนี้เธอเป็นที่รักของทุกคนเพราะนิสัยร่าเริงและใจดีเธอมักจะช่วยเหลือผู้สูงอายุและสอนเด็กๆร้องเพลงพื้นบ้านส่วนใหม่เพิ่งย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านเมื่อ2 ปีก่อนเธอมาจากเมืองเชียงใหม่หนีจากชีวิตที่วุ่นวายเพื่อค้นหาความสงบในชนบทความเงียบขรึมของเธอทำให้ชาวบ้านบางคนรู้สึกว่าเธอห่างเหินแต่คนที่รู้จักเธอดีจะรู้ว่าเธอมีจิตใจที่อ่อนโยนและเปี่ยมด้วยความรัก เมื่อคุณมองทั้งสามคนนี้คุณเริ่มสงสัยว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นได้อย่างไรเพชรที่เป็นผู้นำชุมชนทำไมถึงเข้าไปพัวพันกับหญิงสาวสองคนที่ทั้งสวยและมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองและที่สำคัญกว่านั้นเรื่องราวนี้จะนำพาพวกเขาไปสู่จุดไหน คุณรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างในอากาศมันเหมือนกับก่อนที่พายุจะมาความเงียบสงบที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด เมื่อแสงแดดเริ่มจางลงและหมอกยามเย็นเริ่มปกคลุมหมู่บ้านคุณเห็นเพชรน้องและใหม่เดินไปด้วยกันมุ่งหน้าไปยังลำธารเล็กๆที่ไหลผ่านขอบหมู่บ้านพวกเขาหัวเราะและพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองแต่คุณอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นบางอย่างที่อาจเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาและหมู่บ้านนี้ไปตลอดกาล คุณเดินตามรอยเท้าของเพชรน้องและใหม่ขณะที่พวกเขาเดินไปยังลำธารเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางต้นไม้แสงแดดยามบ่ายสาดส่องผ่านใบไม้กระจายเป็นจุดแสงระยิบระยับบนผิวน้ำเสียงน้ำไหลรินเบาๆผสมกับเสียงนกร้องทำให้รู้สึกเหมือนโลกนี้มีเพียงความสงบคุณมองเห็นทั้งสามคนนั่งลงบนโขดหินเรียบข้างลำธารน้องถอนหญ้าป่ามาเล่นมือของเธอเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติขณะที่ใหม่นั่งนิ่งมองน้ำไหลด้วยสายตาที่ลึกซึ้งส่วนเพชรนั่งอยู่ตรงกลางดูเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางที่เชื่อมโยงทั้งสองสาวเข้าด้วยกัน ความสัมพันธ์ของทั้งสามคนเริ่มชัดเจนขึ้นในสายตาคุณคุณสังเกตเห็นว่าน้องมักจะพูดจาแซวเพชรด้วยน้ำเสียงขี้เล่นเธอหัวเราะดังเมื่อเพชรเล่าเรื่องตลกเกี่ยวกับบอครั้งที่เขาเคยหลงป่าและต้องนอนค้างคืนกับฝูงลิงพี่เพชรคงเป็นราชาลิงไปแล้วแน่ๆน้องแซวทำให้เพชรยิ้มกว้างส่วนใหม่ไม่พูดมากแต่เมื่อเธอพูดคำพูดของเธอมักจะมีความหมายลึกซึ้งเธอถามเพชรว่าพี่เพชรเคยรู้สึกไหมคะว่าป่าแห่งนี้เหมือนมีชีวิตและมันพูดกับเราได้เพชรพยักหน้ามองใหม่ด้วยความชื่นชมมันพูดจริงๆแต่มีแค่คนที่ใจสงบเท่านั้นที่ได้ยิน คุณเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่างในความสัมพันธ์ของทั้งคู่กับเพชรน้องเหมือนแสงแดดที่สว่างไสวทำให้ทุกคนรอบตัวรู้สึกอบอุ่นและมีชีวิตชีวาเธอแสดงความรักต่อเพชรอย่างเปิดเผยไม่ว่าจะเป็นการแซวเล่นหรือการสัมผัสแขนของเขาเบาๆขณะพูดส่วนใหม่เหมือนสายน้ำลึกเธอเก็บความรู้สึกไว้ข้างในแต่สายตาที่มองเพชรนั้นเต็มไปด้วยความรักที่เงียบงันและหนักแน่นคุณสงสัยว่าเพชรรู้สึกอย่างไรกับทั้งสองคนนี้เขาดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับทั้งคู่ แต่ในเวลาเดียวกันเขาก็ระวังตัวไม่ปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้ถูกมองเห็นโดยคนอื่นในหมู่บ้านมากเกินไป เมื่อวันเวลาผ่านไปคุณเห็นทั้งสามคนใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นบางครั้งพวกเขาจะไปเก็บสมุนไพรด้วยกันในป่าเพชรสอนน้องและใหม่ถึงวิธีแยกแยะพืชที่มีสรรพคุณทางการแพทย์น้องมักจะถามคำถามไม่หยุดส่วนใหม่จดจำทุกคำพูดของเพชรอย่างตั้งใจบางครั้งพวกเขาจะนั่งด้วยกันที่กระท่อมของเพชรในตอนเย็นฟังเขาเล่าเรื่องราวของวิญญาณแห่งขุนเขาหรือบางครั้งน้องจะร้องเพลงพื้นบ้านให้ทั้งคู่ฟังเสียงของเธอหวานใสลอยไปไกลจนชาวบ้านบางคนหยุดฟังด้วยความชื่นชม แต่ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของความรักที่งดงามคุณเริ่มรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นน้องและใหม่เริ่มแสดงท่าทีที่บ่งบอกถึงความรู้สึกเป็นเจ้าของต่อเพชรน้องมักจะพยายามดึงความสนใจของเพชรด้วยการเล่าเรื่องตลกหรือร้องเพลงส่วนใหม่เลือกที่จะแสดงออกผ่านการกระทำเช่นการนำอาหารที่เธอทำเองมาให้เพชรหรือการช่วยเขาดูแลสมุนไพรในสวนหลังบ้านคุณเห็นทั้งคู่แข่งขันกันอย่างเงียบๆแต่เพชรดูเหมือนจะไม่รู้ตัวหรือบางทีเขาอาจเลือกที่จะมองข้ามความตึงเครียดนี้ คืนหนึ่งหมู่บ้านจัดงานเลี้ยงเล็กๆเพื่อเฉลิมฉลองวันพระจันทร์เต็มดวงคุณเห็นทุกคนมารวมตัวกันที่ลานกว้างหน้าหมู่บ้านมีการจุดตะเกียงน้ำมันที่ทำจากใบตองและกลิ่นข้าวเหนียวปิ้งลอยอบอวลในอากาศเพชรน้องและใหม่นั่งอยู่ด้วยกันใกล้กองไฟน้องร้องเพลงรักพื้นบ้านที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับชายหนุ่มที่ต้องเลือกคนรักเพียงคนเดียวเสียงของเธอหวานซึ้งแต่คุณสังเกตเห็นว่าใหม่นั่งนิ่งสายตาของเธอจ้องมองเปลวไฟราวกับกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างเพชรนั่งอยู่ตรงกลางดูเหมือนจะเพลิดเพลินกับบทเพลงแต่คุณรู้สึกได้ว่าเขากำลังระวังตัวมากขึ้น หลังจากงานเลี้ยงคุณเห็นน้องเดินตามเพชรไปที่กระท่อมของเขาเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังมากขึ้นที่เพชรคะน้องรู้สึกว่าพี่ดีกับทุกคนแต่บางครั้งน้องก็อยากรู้ว่าพี่คิดยังไงกับน้องบ้างเพชรรมองค์น้องด้วยสายตาที่อ่อนโยนแต่คำตอบของเขาคลุมเครือน้องเป็นคนสำคัญสำหรับพี่และสำหรับหมู่บ้านนี้คำตอบนั้นทำให้น้องยิ้มแต่คุณเห็นความผิดหวังเล็กๆในแววตาของเธอ ในเวลาเดียวกันใหม่เลือกที่จะแสดงความรู้สึกของเธอในแบบที่ต่างออกไปวันต่อมา เธอนำผ้ามือที่เธอใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการทอมาให้เพชรผ้าผืนนั้นมีลายที่ซับซ้อนสีสันสวยงามราวกับสะท้อนความรู้สึกของเธอหนูทอผืนนี้เพื่อพี่เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบแต่หนักแน่นหนูอยากให้พี่รู้ว่าหนูเห็นคุณค่าของพี่มากแค่ไหนเพชรรับผ้าด้วยความขอบคุณแต่คุณสังเกตเห็นว่าเขาดูสับสนเล็กน้อยราวกับรู้ตัวว่าสถานการณ์กำลังซับซ้อนขึ้น คุณเริ่มเข้าใจว่าเพชรอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเขาเป็นผู้นำที่ต้องรักษาความสมดุลในชุมชนแต่ในเวลาเดียวกันเขาก็มีความรู้สึกส่วนตัวที่เริ่มก่อตัวขึ้นต่อทั้งน้องและใหม่ความรักของทั้งสองสาวนั้นจริงใจแต่ก็มาพร้อมกับความคาดหวังที่หนักอึ้งคุณสงสัยว่าเพชรจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไรเขาจะเลือกใครหรือเขาจะหาทางออกที่ไม่ทำให้ใครต้องเจ็บปวดได้หรือไม่ ในขณะที่คุณครุ่นคิดคุณเห็นภาพของทั้งสามคนเดินกลับจากลำธารในยามเย็นพวกเขาหัวเราะและพูดคุยกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในใจของแต่ละคนคุณรู้ว่ามีพายุแห่งความรู้สึกกำลังก่อตัวคุณรู้สึกได้ถึงความรักที่งดงามแต่ก็เปราะบางความรักที่อาจนำไปสู่ความสุขหรืออาจกลายเป็นโศกนาฏกรรม เมื่อแสงจันทร์สาดส่องลงมาบนหมู่บ้านคุณเห็นน้องและใหม่เดินแยกย้ายกันไปยังบ้านของตัวเอง ส่วนเพชรยืนอยู่คนเดียวหน้าบ้านมองขึ้นไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวคุณสงสัยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่และที่สำคัญกว่านั้นอนาคตของทั้งสามคนนี้จะเป็นอย่างไรเมื่อความลับที่ซ่อนอยู่นั้นถูกเปิดเผย คุณยืนอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านลาหูในยามเช้าแสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านหมอกบางๆลงมาบนหลังคาบ้านไม้ไผ่กลิ่นดินเปียกและใบไม้ลอยอยู่ในอากาศหลังจากฝนตกเมื่อคืนคุณได้ยินเสียงเด็กๆวิ่งเล่นเสียงผู้หญิงในหมู่บ้านพูดคุยกันขณะตำข้าวในครกแต่ในความมีชีวิตชีวานี้คุณรู้สึกถึงความตึงเครียดที่กำลังก่อตัวขึ้นราวกับเงามืดที่ซ่อนอยู่ในแสงแดดความสัมพันธ์ระหว่างเพชรน้องและใหม่เริ่มซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดและตอนนี้ความลับที่ยิ่งใหญ่กำลังจะถูกเปิดเผย วันนี้คุณเห็นน้องเดินออกจากบ้านของเธอด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยสดใสเท่าไรเธอสวมชุดพื้นเมืองสีเหลืองอ่อนผมถักเปียหลวมๆตามปกติแต่แววตาของเธอดูเมื่อลอยคุณตามเธอไปจนถึงกระท่อมเล็กๆที่มุมหมู่บ้านซึ่งเป็นที่พักของยายคำแม่หมอยาสมุนไพรประจำชุมชนน้องเคาะประตูเบาๆแล้วเข้าไปข้างในคุณยืนอยู่ข้างนอกได้ยินเสียงสนทนาที่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหมายน้องพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทายายคะหนูรู้สึกแปลกๆมานานแล้วร่างกายหนูเปลี่ยนไปหนูคิดว่าหนูอาจจะเธอหยุดชั่วครู่ก่อนจะพูดต่อหนูอาจจะท้องยายคำถามสองสามข้อตรวจดูชีพจรของน้องและในที่สุดก็พยักหน้าช้าๆหนูพูดถูกลูกเอ๋ยเธอกำลังจะเป็นแม่คนแล้ว คุณรู้สึกหัวใจเต้นแรงน้องตั้งครรภ์ ข่าวนี้เหมือนระเบิดลูกเล็กๆที่พร้อมจะเขย่าหมู่บ้านนี้คุณเห็นน้องเดินออกจากกระท่อมด้วยสีหน้าที่ผสมปนระหว่างความดีใจและความกังวลเธอมองไปรอบๆราวกับกลัวว่าจะมีใครเห็นแล้วรีบเดินไปยังบ้านของเพชรคุณตามไปด้วยความอยากรู้เธอเคาะประตูและเมื่อเพชรเปิดออกคุณเห็นแววตาของเขาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นสีหน้าของน้องพี่เพชรน้องพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นหนูมีเรื่องต้องบอกพี่หนูหนูท้องเพชรยืนนิ่งราวกับถูกแช่แข็งสีหน้าของเขาเปลี่ยนจากความประหลาดใจเป็นคอวอ หามตื่นตระหนกเขาดึงน้องเข้าไปในบ้านแล้วปิดประตูคุณยืนอยู่ข้างนอกได้ยินเพียงเสียงสนทนาที่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ ในขณะเดียวกันคุณเห็นใหม่เดินมาจากอีกทางเธอสวมชุดสีน้ำเงินเข้มผมมัดเป็นมวยเรียบร้อยเธอมุ่งหน้าไปยังกระท่อมของยายคำเช่นกันคุณเริ่มรู้สึกถึงความบังเอิญที่น่าสะพรึงกลัวใหม่เข้าไปในกระท่อมและไม่นานคุณได้ยินเสียงสนทนาที่คล้ายกันใหม่พูดด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่มีความกังวลแฝงอยู่ยายคะหนูรู้สึกไม่ค่อยดีร่างกายหนูแปลกไปหนูกลัวว่าหนูอาจจะยายคำทำการตรวจเช่นเดียวกับที่น้องและในที่สุดก็พูดว่าหนูก็ท้องเหมือนกันลูกเอ๋ยคุณรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนใหม่ตั้งครรภ์ด้วยและจากความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คุณรู้ทันทีว่าเพชรคือพ่อของเด็กทั้งสอง เมื่อใหม่เดินออกจากกระท่อมเธอมองไปรอบๆด้วยสายตาที่ระแวดระวังแล้วเดินตรงไปยังบ้านของเพชรคุณรู้สึกถึงพายุที่กำลังจะมาเมื่อเห็นเธอเคาะประตูขณะที่น้องยังอยู่ข้างในเพชรเปิดประตูและเมื่อเขาเห็นใหม่สีหน้าของเขาดูเหมือนคนที่กำลังเผชิญหน้ากับฝันร้ายพี่เพชรใหม่พูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นหนูท้องและพี่รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นของใครน้องที่ยืนอยู่ข้างในก้าวออกมาสายตาของทั้งสองสาวปะทะกันราวกับฟ้าผ่าคุณเห็นความตกใจในแววตาของน้องและความโกรธที่ซ่อนอยู่ในสายตาของใหม่เพชรยืนอยู่ตรงกลางดูเหมือนคนที่ก่อ กำลังจมลงในหล่มแห่งความรับผิดชอบที่เขาไม่เคยคาดคิด คุณรู้สึกถึงความตึงเครียดที่หนักหน่วงในอากาศน้องหันไปมองเพชรด้วยน้ำตาคลอพี่เพชรนี่มันจริงเหรอใหม่ก็เธอหยุดพูดราวกับคำพูดนั้นเจ็บปวดเกินไปใหม่พูดต่อด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาหนูไม่รู้ว่าน้องก็แต่หนูรู้ว่าพี่เพชรต้องรับผิดชอบเพชรยกมือขึ้นราวกับจะขอให้ทั้งคู่สงบลงฟังพี่ก่อนเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามควบคุมพี่ไม่เคยตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้พี่รักพวกเธอทั้งคู่แต่พี่ไม่รู้ว่ามันจะมาถึงจุดนี้คำพูดของเขาทำให้ทั้งน้องและใหม่เงียบลงแต่คุณรู้ว่าความเงียบนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของพายุที่ใหญ่ หนักกว่านั้น ข่าวนี้ไม่นานก็เริ่มแพร่กระจายในหมู่บ้านคุณเห็นชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันขณะทำงานในไร่หรือนั่งปั่นได้หน้าบ้านได้ยินไหมน้องกับใหม่ท้องทั้งคู่และเด็กทั้งสองเป็นขององค์เพชรนี่มันเรื่องอื้อฉาวที่สุดที่หมู่บ้านเราเคยเจอคุณเห็นสีหน้าที่หลากหลายของชาวบ้านบางคนหัวเราะบางคนส่ายหัวด้วยคอว่าไม่เห็นด้วยและบางคนดูเหมือนจะสงสารทั้งสามคนคุณรู้ว่าสถานะของเพชรในฐานะผู้นำชุมชนกำลังถูกตั้งคำถามเขาจะรักษาความเคารพจากชาวบ้านได้อย่างไรเมื่อเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่ทุกคนพูดถึง ในวันต่อมาคุณเห็นเพชรเรียกประชุมผู้อาวุโสของหมู่บ้านที่ลานกลางหมู่บ้านเขายืนอยู่หน้าทุกคนด้วยสีหน้าที่หนักแน่นแต่คุณเห็นความกังวลในแววตาของเขาผมรู้ว่าทุกคนได้ยินข่าวแล้วเขาเริ่มด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงผมยอมรับว่าผมทำผิดผมไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องนี้เกิดขึ้นแต่ผมจะรับผิดชอบต่อทั้งน้องและใหม่และต่อเด็กทั้งสองคนผู้อาวุโสหลายคนพยักหน้าแต่บางคนก็แสดงความไม่พอใจนายเป็นผู้นำของเราชายชราผู้หนึ่งพูดนายต้องเป็นตัวอย่างที่ดีนี่มันทำให้หมู่บ้านเราดูไม่ดีเพชรยอมรับคำวิจารณ์ด้วยความนอบน้อม แต่คุณรู้ว่าเขากำลังแบกรับความกดดันที่หนักหน่วง คุณเห็นน้องและใหม่พยายามจัดการกับสถานการณ์ในแบบของตัวเองน้องเลือกที่จะอยู่กับครอบครัวของเธอมากขึ้นเธอช่วยแม่ของเธอทำอาหารและเย็บผ้าราวกับพยายามหาความสงบจากงานประจำวันแต่คุณเห็นน้ำตาของเธอในยามที่เธอคิดว่าไม่มีใครมองส่วนใหม่เลือกที่จะเก็บตัวมากขึ้นเธอใช้เวลาส่วนใหญ่ในกระท่อมของตัวเองทอผ้าและเขียนบันทึกคุณรู้ว่าเธอกำลังพยายามทำใจกับความจริงที่ว่าเธอต้องแบ่งปันเพชรกับน้องและกับความท้าทายของการเป็นแม่ในอนาคต เมื่อวันเวลาผ่านไปคุณเห็นเพชรพยายามสร้างสมดุลระหว่างความรับผิดชอบต่อทั้งสองสาวและต่อชุมชนเขาไปเยี่ยมน้องและใหม่เป็นประจำนำอาหารและสมุนไพรที่ช่วยบำรุงครรภ์มาให้เขาพูดคุยกับทั้งคู่ด้วยความอ่อนโยนแต่คุณรู้ว่าเขากำลังเหนื่อยล้าความกดดันจากชาวบ้านและความรู้สึกผิดในใจทำให้เขาเริ่มดูโทรมลง ในคืนหนึ่งคุณเห็นทั้งสามคนนั่งด้วยกันที่ขอบลำธารเก่าแสงจันทร์ส่องลงมาบนใบหน้าของพวกเขาเพชรพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงใจพี่รู้ว่าพี่ทำให้พวกเธอเจ็บปวดแต่พี่สัญญาว่าพี่จะทำทุกอย่างเพื่อเด็กๆและเพื่อพวกเธอน้องพยักหน้าน้ำตาไหลลงมาหนูแค่อยากให้ทุกอย่างมันง่ายกว่านี้ใหม่เงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดหนูก็อยากให้เด็กของหนูมีพ่อที่รักเขาและหนูจะทำทุกอย่างเพื่อให้มันเป็นแบบนั้นคุณรู้สึกถึงความหวังเล็กๆท่ามกลางความโกลาหลราวกับทั้งสามคนนี้กำลังพยายามหาทางออกด้วยกัน คุณยืนอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านลาหูในยามสายหมอกยามเช้าเริ่มจางหายไปเผยให้เห็นท้องฟ้าสีครามที่ทอดยาวเหนือยอดเขาเสียงไก่ขันและเด็กๆวิ่งเล่นดังก้องไปทั่วแต่ความสงบที่เคยปกคลุมหมู่บ้านนี้เริ่มถูกแทนที่ด้วยเสียงซุบซิบและความตึงเครียดข่าวที่น้องและใหม่ตั้งครรภ์โดยมีเพชรเป็นพ่อของเด็กทั้งสองได้แพร่กระจายไปทั่วราวกับไฟป่าชาวบ้านมองเพชรด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปบางคนยังเคารพเขาในฐานะผู้นำแต่บางคนเริ่มตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของเขาคุณรู้สึกได้ถึงน้ำหนักของสถานการณ์ที่กำลังกดทับทั้งสามคนนี้และตอนนี้ คุณกำลังจะเห็นว่าพวกเขาจะเผชิญหน้ากับพายุนี้อย่างไร วันนี้มีการเรียกประชุมครั้งใหญ่ที่ลานกลางหมู่บ้านคุณเห็นชาวบ้านทุกวัยมารวมตัวกันบางคนนั่งบนเสื่อที่ปูบนพื้นบางคนยืนพิงต้นไม้ใหญ่ผู้อาวุโสของหมู่บ้านนั่งแถวหน้าสีหน้าของพวกเขาดูเคร่งขรึมเพชรยืนอยู่ตรงกลางลานสวมชุดพื้นเมืองสีน้ำเงินเข้มใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นแต่คุณเห็นความเหนื่อยล้าในดวงตาของเขาน้องและใหม่ยืนอยู่ด้านหลังเขาน้องสวมชุดสีแดงอ่อนมือของเธอกุมท้องที่เริ่มนูนเล็กน้อยส่วนใหม่สวมชุดสีเขียวเข้มสายตาของเธอจ้องมองพื้นราวกับพยายามหลบเลี่ยงสายตาของชาวบ้านคุณรู้สึกถึงคอวอ หามเปราะบางของช่วงเวลานี้ราวกับทุกคำพูดที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจเปลี่ยนอนาคตของทุกคน ผู้อาวุโสคนหนึ่งชื่อปู่ยอดชายชราที่มีผมสีขาวและรอยยิ้มที่เคยใจดีลุกขึ้นพูดเพชรเธอเป็นผู้นำที่เราไว้วางใจมานานแต่เรื่องนี้มันใหญ่เกินกว่าที่เราจะมองข้ามชาวบ้านเริ่มสงสัยในตัวเธอเธอจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไรเสียงของปู่ยอดดังก้องทำให้ชาวบ้านบางคนพยักหน้าเห็นด้วยคุณเห็นเพชรสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะพูดผมยอมรับความผิดของผมผมไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องนี้เกิดขึ้นแต่ผมจะไม่หนีจากความรับผิดชอบผมจะดูแลน้องใหม่และเด็กๆอย่างดีที่สุดและผมจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าผมยังคู่ควรกับความไว้วางใจของหมู่ บ้าน คำพูดของเพชรทำให้เกิดเสียงพึมพำในหมู่ชาวบ้านบางคนดูพอใจกับความจริงใจของเขาแต่บางคนยังคงส่ายหัวคุณเห็นหญิงชราผู้หนึ่งตะโกนขึ้นมาแล้วเธอจะดูแลทั้งสองคนนี้ยังไง มันไม่ใช่เรื่องที่หมู่บ้านเราอมรับง่ายๆคำถามนั้นเหมือนมีดที่แทงเข้าไปในใจของทั้งสามคนน้องก้มหน้าใบหน้าของเธอแดงก่ำส่วนใหม่กำมือแน่นสายตาของเธอยังคงจ้องพื้นคุณรู้ว่าเพชรต้องหาคำตอบที่ไม่เพียงแต่จะทำให้ชาวบ้านยอมรับแต่ยังต้องปกป้องน้องและใหม่จากความอับอาย ในช่วงเวลาที่ตึงเครียดนั้นคุณเห็นน้องก้าวออกมาข้างหน้าเธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นแต่หนักแน่นหนูรู้ว่าทุกคนโกรธและหนูเข้าใจหนูเองก็ไม่ได้คาดคิดว่าชีวิตจะเป็นแบบนี้แต่เด็กในท้องของหนูบริสุทธิ์และหนูจะเป็นแม่ที่ดีให้เขาหนูขอร้องให้ทุกคนให้โอกาสพวกเราน้ำตาคลอในดวงตาของน้องขณะที่เธอพูดคุณเห็นชาวบ้านบางคนเริ่มอ่อนลงสีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความเห็นอกเห็นใจ จากนั้นใหม่ก้าวออกมาเธอมองไปรอบๆด้วยสายตาที่มั่นคงหนูอาจจะเป็นคนใหม่ในหมู่บ้านนี้แต่หนูรักที่นี่และหนูรักเด็กในท้องของหนูหนูไม่ต้องการให้ใครต้องมาสงสารหนูแต่หนูขอให้ทุกคนเคารพการตัดสินใจของหนูที่จะเป็นแม่และหนูจะพิสูจน์ว่าหนูแข็งแกร่งพอที่จะผ่านเรื่องนี้ไปได้คำพูดของใหม่เงียบแต่ทรงพลังคุณรู้สึกถึงความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอและคุณเห็นว่าชาวบ้านบางคนเริ่มพยักหน้า คุณรู้สึกทึ่งกับความกล้าของทั้งสองสาวแต่สถานการณ์ยังคงตึงเครียดเพชรยกมือขึ้นเพื่อขอให้ทุกคนเงียบผมมีข้อเสนอเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงผมจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับน้องและใหม่เพื่อให้พวกเธอและเด็กๆมีที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยผมจะทำงานหนักขึ้นเพื่อสนับสนุนครอบครัวของเราและผมจะขอให้ผู้อาวุโสช่วยไว้กำหนดกฎใหม่ในหมู่บ้านเพื่อให้เรื่องแบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคตข้อเสนอของเพชรทำให้เกิดการถกเถียงในหมู่ผู้อาวุโสบางคนเห็นด้วยแต่บางคนยังคงไม่มั่นใจ ในวันต่อมาคุณเห็นเพชรเริ่มลงมือทำตามที่สัญญาไว้เขารวบรวมชายหนุ่มในหมู่บ้านเพื่อช่วยกันสร้างบ้านหลังใหม่ที่ขอบหมู่บ้านบ้านหลังนี้ใหญ่พอที่จะรองรับทั้งน้องใหม่และเด็กๆในอนาคตคุณเห็นน้องและใหม่ช่วยกันทำงานเล็กๆน้อยๆเช่นการทอเสื่อและการทำอาหารให้คนงานทั้งสองสาวยังคงรักษาระยะห่างจากกันแต่คุณเริ่มเห็นสัญญาณของการยอมรับซึ่งกันและกันน้องเคยยื่นน้ำให้ใหม่ดื่มในวันที่อากาศร้อนจัดและใหม่เคยช่วยน้องยกของหนักเมื่อเห็นว่าเธอเหนื่อยคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่กำลังเปลี่ยนไปจากการเป็นคู่แข มุ่งกลายเป็นการอยู่ร่วมกันด้วยความจำเป็น แต่ความขัดแย้งยังไม่จบลงง่ายๆคุณได้ยินว่าแม่ของน้องไม่พอใจอย่างมาก เธอเดินไปหาเพชรและต่อว่าเขาต่อหน้าชาวบ้านลูกสาวของฉันสมควรได้อะไรที่ดีกว่านี้เธอไม่ควรต้องแบ่งสามีกับคนอื่น เพชรยอมรับคำต่อว่าด้วยความนอบน้อมแต่คุณเห็นว่าเขากำลังเจ็บปวดในขณะเดียวกันครอบครัวของใหม่ซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองเชียงใหม่ได้ยินข่าวนี้และส่งจดหมายมาแสดงความไม่เห็นด้วยคุณรู้สึกถึงความกดดันจากทุกทิศทางที่กำลังบีบรัดทั้งสามคนนี้ ในคืนหนึ่งคุณเห็นเพชรน้องและใหม่นั่งด้วยกันที่หน้ากองไฟเล็กๆข้างบ้านที่กำลังสร้างคุณได้ยินการสนทนาที่เต็มไปด้วยความจริงใจเพชรพูดว่าผมรู้ว่าผมทำให้พวกเธอเจ็บปวดและผมจะใช้ทั้งชีวิตเพื่อชดเชยผมอยากให้เราเป็นครอบครัวที่เข้มแข็งเพื่อเด็กๆของเราน้องพอยักหน้าน้ำตาไหลลงมาหนูอยากให้ลูกของหนูเติบโตในที่ที่เต็มไปด้วยความรักแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตามใหม่เงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดหนูเคยคิดว่าหนูจะไม่ยอมรับเรื่องนี้ได้แต่ตอนนี้หนูอยากให้ลูกของหนูมีพ่อและครอบครัวหนูจะพยายามคุณรูส นึกถึงความหวังที่เริ่มก่อตัวขึ้นท่ามกลางความโกลาหล เมื่อบ้านใหม่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างคุณเห็นชาวบ้านบางคนเริ่มเปลี่ยนใจพวกเขาเริ่มช่วยเหลือโดยการนำอาหารและเสื้อผ้ามาให้บางคนถึงกับเสนอตัวช่วยดูแลเด็กๆในอนาคตคุณรู้สึกว่าหมู่บ้านกำลังเรียนรู้ที่จะยอมรับสถานการณ์นี้แม้ว่าจะยังคงมีความขัดแย้งอยู่บ้างเพชรทำงานหนักเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เขานำพิธีกรรมขอพรจากวิญญาณแห่งขุนเขาเพื่อให้หมู่บ้านสงบสุขและการกระทำของเขาค่อยๆเรียกความเคารพจากชาวบ้านกลับมา ในตอนท้ายของวันคุณเห็นทั้งสามคนยืนมองบ้านใหม่ที่ใกล้เสร็จสมบูรณ์แสงตะวันยามเย็นสาดส่องลงมาบนใบหน้าของพวกเขาคุณรู้สึกว่าพวกเขากำลังก้าวผ่านความขัดแย้งไปสู่สิ่งที่อาจกลายเป็นความหวังใหม่แม้ว่าหนทางข้างหน้าจะยังคงท้าทายแต่พวกเขาดูพร้อมที่จะเผชิญหน้ามันด้วยกัน คุณยืนอยู่ที่ขอบหมู่บ้านลาหูในยามเช้าตรู่แสงแรกของวันสาดส่องผ่านยอดไม้สร้างเงาระยิบระยับบนพื้นดินหมอกบางๆลอยปกคลุมบ้านไม้ไผ่กลิ่นดอกไม้ป่าพอสอมอกับกลิ่นควันจากเตาฟืนลอยอบอวลในอากาศเสียงนกร้องและน้ำไหลจากลำธารดังเบาๆราวกับกำลังร้องเพลงให้กับหมู่บ้านที่กำลังเริ่มต้นวันใหม่บ้านหลังใหม่ของเพชรน้องและใหม่ตั้งตระหง่านอยู่ที่มุมหมู่บ้านหลังคาใบตองแห้งและผนังไม้ไผ่ดูกลมกลืนกับธรรมชาติคุณรู้สึกถึงพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นหลังจากพายุแห่งความขัดแย้งที่เกือบฉีกหมู่บ้านนี้ออกจาก กัน วันนี้คุณเห็นเพชรยืนอยู่หน้าบ้านใหม่เขาสวมชุดพื้นเมืองสีน้ำเงินเข้มมือของเขากำขวานไม้ที่ใช้ตีไม้ไผ่เพื่อทำรั้วรอบบ้านใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นแต่รอยยิ้มของเขากลับอ่อนโยนมากขึ้นคุณรู้ว่าเขาทำงานหนักในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเพื่อพิสูจน์ตัวเองไม่เพียงแต่ต่อชาวบ้านแต่ต่อน้องและใหม่ด้วยน้องเดินออกจากบ้านถือตะกร้าใบเล็กที่เต็มไปด้วยผักและผลไม้ป่าเธอสวมชุดสีเหลืองอ่อนท้องของเธอนูนชัดเจนขึ้นแสดงถึงชีวิตใหม่ที่กำลังเติบโตเธอยิ้มให้เพชรและพูดด้วยน้ำเสียงขี้เล่นพี่เพชรวันนี้อย่าลืมพอ อักบ้างนะคะไม่งั้นหนูจะต้องลากพี่ไปนอนเองเพชรหัวเราะ มันเป็นเสียงหัวเราะที่คุณไม่ได้ยินจากเขามานาน ใหม่เดินตามออกมาเธอสวมชุดสีเขียวมะกอผมมัดเป็นมวยเรียบร้อยมือของเธอถือผ้าทอมือที่เพิ่งทอเสร็จท้องของเธอก็นูนขึ้นเช่นกันเธอมองเพชรและน้องด้วยสายตาที่สงบแต่เต็มไปด้วยความหมายหนูทอผ้าผืนนี้ให้เด็กๆเธอพูดหนูอยากให้พวกเขารู้สึกอบอุ่นตั้งแต่แรกเกิดน้องหันไปมองใหม่และยิ้มสวยมากเลยค่ะพี่ใหม่ลูกๆจะต้องชอบแน่ๆคุณรู้สึกถึงความอบอุ่นในปฏิสัมพันธ์ของทั้งคู่มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบแต่เป็นการยอมรับซึ่งกันและกันที่เติบโตขึ้นจากความจำเป็นและความรักต่อเด็กๆคุณเริ่มเห็นภาพของครอบครัวที่กำลังก่อตัวขึ้นเพชรน้องและใหม่ทำงานร่วมกันเพื่อเตรียมบ้านให้พร้อมสำหรับเด็กๆที่กำลังจะลืมตาดูโลกเพชรสร้างเปลไม้ไผ่2อันวางไว้ในห้องนอนที่ทั้ง3คนช่วยกันตกแต่งน้องเย็บผ้าม่านสีสันสดใสจากผ้าฝ้ายที่ชาวบ้านบริจาคมา ส่วนใหม่ทำเครื่องประดับจากเปลือกหอยและลูกปัดไม้เพื่อแขวนเหนือเปลคุณรู้สึกว่าทั้งสามคนนี้กำลังสร้างบางสิ่งที่มากกว่าบ้านมันคืออนาคตที่พวกเขาหวังว่าจะเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ ชาวบ้านเริ่มยอมรับครอบครัวนี้มากขึ้นคุณเห็นหญิงชราจากหมู่บ้านนำข้าวเหนียวและสมุนไพรมาฝาก เธอยิ้มให้น้องและใหม่ด้วยความเมตตาเด็กๆจะต้องแข็งแรงแน่ๆมีแม่ที่เข้มแข็งแบบนี้เธอพูด ชายหนุ่มบางคนในหมู่บ้านช่วยเพชรทำรั้วและปลูกผักในสวนหลังบ้านคุณรู้สึกถึงความรู้สึกของชุมชนที่เริ่มกลับมาแม้ว่าจะยังมีบางคนที่ไม่เห็นด้วยแต่เสียงต่อต้านนั้นเบาลงเรื่อยๆเพชรยังคงทำหน้าที่ผู้นำของเขานำพิธีกรรมประจำหมู่บ้านและช่วยแก้ปัญหาให้ชาวบ้านการกระทำของเขาค่อยๆเรียกความเคารพกลับคืนมา ในวันหนึ่งคุณเห็นทั้งสามคนนั่งด้วยกันที่ลานหน้าบ้านในยามเย็นพวกเขาจุดกองไฟเล็กๆและนั่งล้อมเมื่อวันเวลาผ่านไปคุณเห็นน้องและใหม่ใกล้ชิดกันมากขึ้นพวกเธอเริ่มแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันของพวกเธอในฐานะแม่น้องเล่าให้ใหม่ฟังว่าเธออยากสอนลูกๆร้องเพลงพื้นบ้านส่วนใหม่บอกว่าเธออยากสอนลูกๆทอผ้าและรู้จักสมุนไพรคุณรู้สึกว่าทั้งคู่กำลังสร้างมิตรภาพที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ในตอนแรกเพชรดูเหมือนจะโล่งใจที่เห็นทั้งสองสาวเข้ากันได้เขาเริ่มพูดถึงอนาคตมากขึ้นเกี่ยวกับการขยายสวนสมุนไพรและการสร้างโรงเรียนเล็กๆในหมู่บ้านเพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ ในคืนหนึ่งหมู่บ้านจัดงานเลี้ยงเพื่อเฉลิมฉลองการเสร็จสิ้นของบ้านใหม่คุณเห็นทุกคนมารวมตัวกันที่ลานกลางหมู่บ้านมีการจุดตะเกียงน้ำมันและย่างงปลาจากลำธารเด็กๆเต้นรำรอบกองไฟขณะที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าเรื่องราวโบราณเพชรน้องและใหม่นั่งอยู่ด้วยกันรับคำอวยพรจากชาวบ้านคุณเห็นปู่ยอดะผู้อาวุโสที่เคยวิจารณ์เพชรเดินมาหาทั้งสามคนเขายิ้มและพูดว่าพวกเธอทำให้หมู่บ้านนี้แข็งแกร่งขึ้นด้วยความรักและความกล้าคำพูดนั้นทำให้ทั้งสามคนยิ้มและคุณรู้สึกว่าหมู่บ้านนี้ได้ก้าวข้ามความขัดแย้งไปสู่การยอมรับอย่างแท้จริง เมื่อถึงวันที่เด็กๆลืมตาดูโลกคุณอยู่ในหมู่บ้านเพื่อเป็นสักขีพยานน้องให้กำเนิดเด็กชายที่แข็งแรงเธอตั้งชื่อเขาว่าลมตามสายลมที่พัดผ่านป่าในวันที่เขาเกิดใหม่ให้กำเนิดเด็กหญิงตัวเล็กเธอตั้งชื่อว่าน้ำตามลำธารที่ไหลผ่านหมู่บ้านคุณเห็นเพชรอุ้มเด็กทั้งสองด้วยความรักน้องและใหม่ยิ้มให้กันขณะที่พวกเธอดูแลลูกๆคุณรู้สึกถึงความสมบูรณ์ของครอบครัวนี้แม้ว่ามันจะไม่ใช่ครอบครัวในแบบที่ใครคาดคิด คุณยืนมองครอบครัวนี้จากระยะไกลขณะที่แสงจันทร์สาดส่องลงมาบนหมู่บ้านลมและน้ำหลับอยู่ในเปลไม้ไผ่ข้างๆเพชรน้องและใหม่ที่นั่งด้วยกันอย่างเงียบสงบเสียงลำธารและนกร้องยามค่ำดังเบาๆราวกับกำลังขับกล่อมโลกให้หลับไหลคุณรู้สึกถึงความสงบที่แผ่ออกมาจากครอบครัวนี้ความสงบที่ได้มาจากการต่อสู้การยอมรับและความรักที่ไม่ยอมแพ้ เรื่องราวของพวกเขาเริ่มต้นด้วยความช็อกและความขัดแย้งแต่จบลงด้วยการเยียวยาและความหวังคุณเห็นเด็กๆเติบโตขึ้นในหมู่บ้านนี้ท่ามกลางป่าและชุมชนที่เรียนรู้ที่จะเปิดใจกว้างขึ้นคุณรู้ว่าชีวิตของพวกเขาจะยังคงมีทั้งวันที่ดีและวันที่ท้าทายแต่ด้วยความรักที่ทั้งสามคนนี้มีให้กันและให้กับลูกๆคุณเชื่อว่าพวกเขาจะผ่านมันไปได้ เมื่อคุณหันหลังเดินจากไปแสงจันทร์ยังคงส่องสว่างบนหมู่บ้านคุณได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆของน้องเสียงพูดคุยของใหม่และเสียงนุ่มนวลของเพชรที่กำลังเล่านิทานให้เด็กๆฟังคุณยิ้มให้กับภาพนั้นภาพของครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง